ค่ะ ท่านผู้ชมคะกราบสวัสดีนะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท channel นะคะเนาะ ค่ะพี่น้อง พาท่านผู้ชมนะคะมาหาเอ่อพ่อแก้วนะคะงวดที่ผ่านมามาหาเพิ่นอยู่นะคะ แต่ก็บ่เจอคุณพ่อเนาะ อันนี้แอดก็เลย มาเป็นงวดใหม่นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะมาหาคุณพ่อเพิ่นบ่เจอ ก็เลยโอ๊ยโอ๊ย เจ็บขา
เป็นหยังหรอครับที่ทางโค้ง เขาหนักกองไส้ เขาไปหันนะครับ
คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดกำแพงบ้าน เนาะค่ะเนาะ สะอ่อนเนาะเฮือนนี่เอ็ดกำแพงล้อมไผเข่าก็บ่ได้เลย
โอ้ ย มาพักผ่อน
ค่ะ แอดมินมาหากะ สามลบสี่ลบก็บ่เห็นคนเนาะ
พอเห็นได้มือนั้นบ่ได้อยู่ได้ไปเรียนพูน
บ่
ครับจังมาได้ล็อกแต่หน้าบ้านไว้
โอ้ ผู้ใดนี่สร้างบ่ สร้างมาบ่
ผมเมียน้ำมันเพิ่นเบิด
เจ้าน้ำมันเบิด
โอ้
มันไม่จอด
<laughs> สวัสดีค่ะพ่อแก้ว
สวัสดีครับ
โอ้ย เขาไปส้มพักงามได้บัดนี้พี่น้อง
พอปลูกไปเรียนน้ำพระเจ้า
คนมาอยู่โอ้คนมาอยู่อยู่หลังบ้าน แต่ว่าอยู่อยู่หันอยู่หลังบ้าน
พ่อสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ อืม
ครับ
เรียกแขกนะคือว่า
สิถือ
คุณพ่อโชคดีแม่นบ่ครับ
สิถือ
พ่อ
โอ้
ได้
แก้วโชค
ย
จัง
ดีบ่
ก็ดีอยู่นะมันหักได้หน่อยๆ
ครับ ครับโอ้ก็ดีใจนำเนาะครับเนาะได้หน่อยก็ถือว่าได้
<laughs> อัน
โตเก้าเจ้าเนาะ
อยู่
สิบสี่ย่านมันออกก็เลยไปซื้อ
โอ
ได้ซื้อกันไว้
้
เออ
ว่าอยู่
แต่ว่าอัน
เพราะว่าเจ้าเคยเว้าไว้คันมันบ่ออกงวดหนึ่ง
อ่าแต่ว่าเลขอะซื้อเก้าห้าเก้าหก
ค่ะ
มันผ่านมาออกเก้าสาม
ที่เน้นๆบ่ครับ
อืม
อืม
มันก็ใกล้เคียงอยู่หลักเก้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันคนคนอยู่นี่ผัดผันเจียวว่าหน้าธงเก่านั่น อ่าที่มุ่นพอนั่น ว่าเจะของนี่ไปปูโค้งอยู่หันหน้าธงนี่มันมีของดี
ครับ
ค่ะ
คนได้ฝันเกี่ยวดีดีเนี่ย
อืมหน้าที่เจ้าบอกว่ามีของน่ะเนาะ
มันก็ได้เป็นเก้า ก็ยังว่ามันปลูกเป็นห้องสูงสูงมามันเป็นเก้า
ค่ะ อืม
ก็ได้งวดนี้ งวดนี้หวยออกวันศุกร์วันที่สามสิบ
ค่ะ
เก้าหกต้องมา
เก้าหก
ลักหกเนี่ยต้องมา
พ่อแก้วมั่นใจตัวนี้คือเก่า
เก้ากับหก
คือเก่าสิซื้อคือเก่า
ครับ
อืม
พอนมา
อันหันแม่นบ่หลงไปซื้อสิบสี่ไว้บ่ได้จักบาทเด้
ครับ
คือว่าเอ้ามันคือบ่ออกงวดหน้างวดที่แล้วมาซื้อซื้อ
เจ้าก็เว้าอยู่เด้เนาะ
ซื้อไว้สองร้อยเนาะก็ยังบ่ใส่เอใจอยู่ก็ยังว่าเลขหันบ่ออกงวดนี้ต้องออกงวดหน้า
ครับ
แม่นเจ้าเว้าอยู่
เก้าหกงวดที่แล้วมาเลขวันมันบ่มาหันมันบ่ออกงวดนี้ต้องออกวันวันสิฮอดวันศุกร์สิฮอดนี่หวยออกวันศุกร์อีก
อื ม ครบรอบวันศุกร์พอดี
เออหลักหก
รักหกวันศุกร์
เออ งวดถึงหันกับหลักหกแต่ว่ามันบ่มามันมาแต่เก้า
อืม ค่ะ
มันมาแต่เก้าแต่ว่ามันลดแต้มหันมันมันออกตรงๆแล้วมันต้องออกเก้าหกเก้าห้า
อืม ค่ะ
อ่าศูนย์เก้า
งวดนี้เป็นเป็นเลขฝันหรือเลขเก่ง เลขเก่าแม่นบ่
ว่านี่ก็เลขเก้านี่ล่ะคิดว่ามันออกเก้าหกเพราะหูว่าหูจักว่าหวยอันสิออกวันศุกร์
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเลขวันมันงวดที่แล้วมันบ่มาแม่นบ่
ครับ
งวดสิฮอดนี่มันอาจสิมาคิดว่าต้องมา
เก้าหกเนาะค่ะเนาะ
เก้าหกบ่ครับ
เออเก้าหก
ให้กลับนำเนาะครับเนาะ
เออเก้าหกหกเก้านี่ล่ะ
เก้าหกหกเก้า
หลักหกนี่ล่ะ
ครับ
เลขวันมันหลักหก
อ
อืมื
ม ถ้ามาตรงกับ
อืม
คุณพ่อถนอมเนี่ย
อาทิตย์อาทิตย์ที่หนึ่งสองจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธแต่ธรรมดาหวยมันมันบ่มันวันปีใหม่สิออกวันที่หนึ่งที่สองเนาะ
ค่ะ
แต่เขามาออกวันที่สามสิบเนาะมันเป็นวันศุกร์เออหรือสิบเก้าหกหนึ่งที่ห้า
ค่ะ อืม
ถ้าสามตัวบ่ครับ
ไปเอางวดนะบ่ท่านออกเออ
สามตัวบ่ อืมเก้า
เก้าหกหนึ่งนาะครับเนาะ
เออมันก็บ่แน่เด้เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์เนาะ
เก้าหกหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าขันบ่แม่นนี่คืออันหันบ่หันบ่แม่นเก้าหกก็คือสามอาจสิย่างงวดสามอาจสิย่างแต่ว่าสิสามอย่างสามหก
สามหกบ่
มันเลขวันมันต้องเบิ่งเอาปฏิทินมาใส่
อืม
เบิ่งอันแรมจักคำ
อืม
เบิ่งในปฏิทินเดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่เฮียนใหญ่
จ้ะ
มาใส่เอาเอาเลขแรมน่ะมาใส่เอามาใส่สามก็ได้เอามาใส่เลข
อาจจะเป็นสามหกหกสามนี่บ่ครับอืม
เอาเอามาใส่เลขวันมันเออเอามาใส่เลขวันมัน
เฮ็ดแล้วสิทางอยู่เนาะเฮือนคักแท้
จอพ่อแก้วมันใจตัวนี้เนาะครับเนาะเลขเก่ามันจะมาเนาะครับเนาะ
เออก็ ก็บักเลขเก้านี่แหละ
ครับ
คือว่าจะแล้วมากก็สงสัยมันสิบ่ออกสิบสี่บ่หวยออกวันพระวันพระ
ออกอีดีเนาะครับเนาะ
คือว่าจะมันสิออกสูงแต่ว่ามันก็ออกอยู่เก้าว่ากันเลขมีเก้าอยู่แต่ว่ามันก็มาอีดีเก้าสาม
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของไปซื้ออันเก้าห้าเก้าหก
ได้ งวดที่แล้วได้ฝันอยู่บ่จ้ะ
ก็เลยว่าเอ้ย ลองซื้อไว้
งวดที่แล้วฝันอยู่บ่โค้งสุดท้ายบ่ได้มาก็บ่เจอนะก็เลยถาม
เอาก็ฝันว่าแม่บักโต้งนี่ล่ะมาคือเก่ากับลูกสาวผู้ใหญ่นั่น
อืม บ่ อืม
เขามาผัดหน้าบ่บูดงวดก้อนหน้าบูด
อืมหน้าบ่บูดบ่บัดนี้
งวดงวดนี่หน้าบ่บูดมันใสใส
อ๋อค่ะ
หน้าใสใสมันเป็นสาม
อืม
หน้าใสใสงามงามหันงามงามมันเป็นสามเป็นสี่เป็นหนึ่งบัดหน้าใสใสก็ได้สงสัยมันสิบ่แม่นสิบสี่บอกก็ได้ว่ามันก็แม่น
อืม
ก็เลยไปกันไหวบ่ครับ
อืม
แสดงว่า
เพราะว่าลูกสาวมันเป็นเล็กน้อย
เลขเก่ากับ
ครับ
งวดก่อนนี่กับลูกชายมากกับแม่มันก็ว่าสิบสี่เนาะมันเป็นเล็กน้อยเนาะ
เลขความฝัน จ้ะ จ้ะ
ก็เลยว่ามันบ่ออกมันบ่ออกงวดนี่ก็เลยสงสัยว่ามันเป็นสิบสี่
มันสิออกงวดบางยานี่มันเลยออก
สิบสี่ลูกสาวมาลูกสาวผัดเป็นเด็กน้อย
ค่ะ
มาอันมาน้ำกันกับแม่มันน่ะแม่
อืม ค่ะ
มันก็ได้เป็นมันก็แม่นอีดี
อื
อืม
ม สรุปก็คือสสำหรับคลิปนี้ก็พ่อแก้วนี่สิเอาเลขเก่าเนาะค่ะเนาะ
เออคลิปนี้ก็เอาเลขเก้าเอาเลขเก้าหก อืม
สามตัวเก้าหกหนึ่งนะครับเนาะ
อ่า
เป็นแนวทางไว้นะครับ
อืมเป็นแนวทาง
ครับ เพราะว่าพ่อแก้วสงสัยตัวหนึ่งคิดว่าสามจะมากอยู่พ่อแก้ว
อ่า หันหันสามคิดว่าสามห้องก็มาสามอาจสิยังอยู่
เก้าหกหนึ่งเก้าหก
ครับ
สามอาจสิมาแต่ว่ามันเป็นเดือนมกรามกรามันสิมีสามอันมันเป็นสระอูสระอูนี่สิมีหกเด้
สามบ่ อืม
อืมกระถูกนะครับเนี่ย
หาก หันหันบ่หกสามหนึ่งหันบ่หกสามหนึ่งก็คือสามหนึ่งหนึ่ง
ครับ
อืม
มกรา
ครับ
มันอาจสิออก
หกสามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่งก็ได้
จำไว้เด้อครับเด้อจดไว้เพราะว่าแอดมินก็ไปเขียนเนาะครับเนาะเอาเฉพาะตัวเน้นๆของพ่อแก้วนะครับเก้าหกหกเก้ากับเก้าหกหนึ่ง
อ่า แต่ว่า เออ เออ เออก็ว่า นี่ล่ะ
ครับ
ก็ขึ้นมากเลขวันนี่ขึ้นมากเลขเก้าหก
อื ม
ครับ
เน้นๆบ่ค่ะเก้าหกนี่
ว่าเน้นเด้
เน้นเก้าหก
ว่าเน้น แต่ว่ามันมันสิแมนบ่
ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพ่อแก้วเนาะ ครับ
แต่ว่ามันก็มีพลาดมีถือนะวะแต่ว่าก็ถือก็ได้อยู่เพราะว่าหันบ่ป่าตัวเก่าหันเฮาได้มาบ่ป่าตัวเก่าเฮาก็สิได้
ครับ แต่ว่างวดที่แล้วนั่น ครับ งวดที่แล้วซื้อเก้าหกไปเป็นบ่ครับ
เออซื้อเก้าหกซื้อเก้าห้า
นี่แหละนี่มาออกงวดนี่แหละ
กลับมาซื้อสิบสี่สิบห้า
<laughs> ครับ
คือสงสัยนะนะเพราะว่าเจ้าของฝันเห็นคักก็เลยสงสัย
ครับ
อื
เลขสิบสี่
อื ม
ม
ก็แล้วไปติดไว้ซ่าบาท
ครับ
อืมถึงเท่าไหร่ก่อน
ซ่า
โอ้คือถึกหลายอยู่คือเทื่อว่าได้ซื้อหลายปานนี้เนาะ คือเทื่อหาบาทสิบบาทนั่นวะ วันนี้แสดงว่ามั่นใจตัวเก้ามาตี
ซ่าบาทก็แล้วพันสีขมันใจตัวนั้นฝันคักแต่เนาะสิบสี่เนาะ
ครับ
เนาะ
ครับ
มันบ่ออกเลย มันก็มาออกงวดหลัง
อันนี้คือเป็นเลขเก่า
อ่าเลขเก้า
ฝัน
อ่า
พอวันออกวันศุกร์พร้อม
งวด
แต่ว่า
วิเคราะห์แล้ว
งวดใหม่นี่ฝัน
แต่ว่างวดนี้ท่านฝัน
บ่ทันได้ฝันเลย
บ่
โอ้
มันก็บ่ทันไกลเนาะ
ครับ
มันก็วันที่อันนี้นึง
อืมจักแล้วคือเทื่อฝันต่องวดเนาะ
แต่ว่าเฮาก็เล่าเลขประจำวันมันไว้
ครับ
อืม
พิจารณาไปเนาะครับเนาะเอาไปเสี่ยงทายไว้เนาะครับเนาะ
อันนั้นฝันเออ เฮาฝันเออ
เดี๋ยวจังสิมาเล่นน้ำ
เออ
อืม
ไม้ดอกเทื่อเพิ่น
เออเออเออ
ครับ
ฝัน
เออ
มาหลายเทื่อพี่น้องโค้งสุดท้ายว่าหัน
อ่า
ก็เจ้าให้มาตามเจ้าแม่เจ้าบ่อยู่แบบว่าประตูก็เปิดสิเด้
ตาม ตามพ่อแก้วยากกันเด้อครับเด้อประตูเพิ่นก็ซี่สั่นมันก็แค่เข้าได้
อืม อืม
เอ้สิล่ะ
<laughs> ครับ
เออจูเขียมันเออ
จังหวางเนาะ
ล้างอาทิตย์ลูกก็มาล้างหยังครับ บ่มาอยู่ผู้เดียวมันก็ต้องเฮ็ด
บัดนี้เฮ็ดแอมแล้วก็เอาประตูนี่ออกอยู่บ่หั่นนี่
ใส่
อันนี้
บ่เอาออกเด้
เอาไว้คือเก่าบ่
เอาไว้จังซี่เลย
อ๋อ
ยังสิเอามาเสริมอีก
ครับ
เสริมตอกอีก
มัด
ตอก
โอ้คือเฮ็ดแบบแข็งแรงคักเนาะ
ว่าตอกได้ไหม ข้างในก็ตอกโยกบ่ติดเลยโยกบ่ออกเลย
เจ้าเฮ็ดแบบมั่นใจคักเนาะอ้าย
เมื่อนี้ก็เอาไม้ติดเออข้างในน่ะก็มีลูกกรงไม้ไผ่แล้วก็ล็อกโซ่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 
ปกติมาหาพ่อแก้วต้องติดต่อล่วงหน้าไว้เด้อ
เจ้าคือปลอดภัย
ฮะ
เนี่ย
ปลอดภัยคักเนาะเจ้าเฮ็ด
บ่บ่บ่เสียใจคน
บ่เชื่อใจคนเนาะ
บ่บ่เสียเกิดขึ้นเป็น
<laughs> ครับ
อืม
คนบ่เคยเสียใจคน
อืมต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
เสียใจคนบ่ได้ ลิ้นก็ยังอยู่ปากก็ยังกัดอยู่
ครับ
อืมค่ะ
เฮ็ดรอบคอบดีเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
ก็เฮ็ด
ละเอียดรอบคอบ
ก็เฮ็ดซั่นล่ะ
ครับ
ลางคืนลูกชายก็มาลางคืนเขาก็บ่มาเนาะ
ครับ
เขามาเลิกงานเขาก็มาค่ำเนาะก็นั่น
อืม
ทุ่มสองทุ่ม
แต่ว่าคือว่านี่หันบ่มานี่ล็อกแล้วเด้นี่
อืม
นี่อันนี้ก็ล็อกแล้ว
คันมาเพิ่นสิโทรมาบอกบ่
เดี๋ยวประตูนั่นกำลังสิออกมาล็อก
ครับ
<laughs> ว่าตีมาเจอแม่นบ่นี่
ว่าสิล็อกประตูนี่ใส่โซ่อันนี้ก็ใส่โซ่สามเซนนะนี่
ครับ
โอ
ล็อกโซ่สาม
้สามสามหน่วยพุ่นน่ะ
ข้างในก็ซื้อกุญแจใหญ่ลูกละสองร้อยมาล็อก
จำบ่จำได้บ่
ครับ
นะครับ
กุญแจหลายดอก
<laughs>
คอยเปิดเอาจำได้อันซุมนี้สิลูกน้อย
คือกัน
เลขนี้ล็อกอยู่บ่ครับเนี่ย
จะเปลี่ยน
เลขล็อกบ่เลขล็อกบ่เลขนี่
ฮะ มันก็บ่รักหรอเฮาก็บ่ได้ล็อกเฮาก็เว้าไปตามเป็นจริงนี่ล่ะเฮาบ่ได้ปิดได้บังเนาะแต่ว่า
<laughs> ว่าล็อกว่ะ ครับ ครับ
เลขมาวาง
มันจักสิแม่นบ่แม่น
เลขมาวางไว้นะ
ครับเพราะว่าพ่อแก้วก็คิดว่ามันจะมาตัวนี้เนาะครับเนาะเพราะว่ามันเคยมาบ่พ่อแก้ว
เท่านั้นอ่า เออ ก็นี่แหละ
ครับ
ก็คิดว่าให้มันหวยออกวันศุกร์มันก็สิตก
ครับ
เก้าหกหกเก้านี่แหละ
ครับ
บ่เกินเก้าหกหกเก้าเก้าห้าหรือมันสิลดแต้มอีกอยู่บ่หันลดแต้มก็สิหันแม่นมาเนาะ
ครับ
ก็คิดว่าที่มากกี่ดีนั่นในใจเก้าหกกับสามหก
เก้าหกกับสามหก้ในใจ
โอ
เออ
ครับ
เก้าหกกับสามหกคือบ่เขียนลงแน่สามหกให้เขาเจ้า
เพิ่ม
อ่า
แคปไว้เนาะ
เดี๋ยวก็สามหกจะเพิ่มให้อีกัสามหกตัวหนึ่งเนาะ
เออห นแม่นแม่นแหละ
เอาสามหกใส่แน่
ครับเนาะ
อืม
ครับ
สามหก
ครับ
สามหกหกสาม
อืมแต่ว่ามันเป็นเลขวันมัน
ค่ะ
ที่สามมันมากกว่านี่หกมันบ่มานะเป็นเลขวันมันคือกันเนี่ยหันหวยออกวันศุกร์มันสิหนึ่งแล้วมันสิมาเก้าสามหก
อืม
โอ
สามตัวนี่มาหนึ่งตัวเพอเพอมาสองตัวเห็นบอลมาสองตัว
้ อื ม
ลืมบอกเมื่อน่ะ
บ่
ลืมบอกว่าอันเลขวันมันนี่สามกับหกกับเก้าหันหวยออกวันศุกร์เลขประจำวันมันเลย
โอ้หนูละเสีย หนูละเสียดายขาดวังหันขาด
เออ
เอฟ ซี สิบ่ได้เงินนำเนาะ
โอ้แสดงว่าพี่ผู้โชคดีหลายอยู่เนาะครับเนาะ
อ่า
<laughs> เลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่
อ่า
เอฟ ซี กำลังตามเจ้าวังหันมาสามสี่หลบเอิ้นจังไดพ่อก็บอกมาเฮ็ดหยังอยู่เนาะประตูก็คือเปิดอยู่หนูว่า
อ่า <laughs> เปิดอยู่มันล็อกกันนี่ก็ไปได้
แม่นอยู่แต่ว่าหนูก็บ่เข้าไปอยู่แล้วล่ะแต่ว่าหนูคิดว่าพ่ออยู่
เพราะวันก็ไป
ถาม
เพราะ
อ่า
แม่ซี
ว่าเปิด
บ่อยู่เด้
กับแม่ลี่สงสัยว่าพ่อแก้วไปเล่นอยู่หลังบ้านแม่นอีหลี
อ่า
เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปเล่นอยู่หลังบ้าน
แสดงว่าพ่อเพิ่นก็บ่ได้หวงได้พี่น้อง
บ่ได้
คันเพิ่นฝันดีหรือว่าเพิ่นได้เลขเพิ่นก็สิบอก
คนก็ถามตื้อๆว่าจะย่างเขาในบ้าน
น่ะเห็นบ่ล่ะก็ครอบ
ครับ
เขาเจ้าย่างมาลอยนี่เขาเจ้าก็ถาม
คนถาม
ครับฝันดีบ่สิบ่ครับ
ถามว่า ได้เลขตัวไหนพอดว่าก็ว่าเอาไปซื้อนี่แหละผู้ใดซื้อก็ถือว่าแล้วแต่
ครับ
ดวง
แล้วแต่โชคแต่ดวง
ดวงวาสนาเขาก็ว่าดวงวาสนาอืม
เขาเจ้าก็รอคอยถามมันเจตังแหล้วโอ้จักสิหาไปหาหลาย
อืม ถ้า
สามลบสี่ลบแล้วก็บ่เจอจักเทื่อก็เลยว่าเอ้ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเด้อพี่น้องเด้อ
อืม แต่ว่างวดสิมาอันสิแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ให้หันมันแม่นก็เป็นจังบุญอยู่
เดี๋ยวเขาสิว่าเฮาขี้
อืม
พอได้ฉลองปี
ตัวเนาะ
เอ
ใหม่เนาะครับเนาะ
อ ก็บ่ได้ตัวแล้วก็เว้าตามความคิดเห็น
บ่อันงวดวังหันแม้ที่คันหนูสิลงคลิปไปว่าพ่อแก้วถือค่ะนะเพราะว่าจริงๆก็ถือเพราะว่าหนูหนูจำได้ว่า
เว้าตามความ อ่า อ่า
อันซี่หนึ่งนั่นพ่อว่าคันบ่ออกงวดนี้ก็สิออกงวดหน้าซี่นะหนูจำได้หนูก็เลยมาตามสามสี่ลบนะ
เออ ก็บอกอ่า สี่หนึ่งกับหนึ่งห้ามันก็ออกที่ดีหันมันบ่ออกงวดนี้เสียวหนึ่งหันวานสิออกเก้าหกมันบ่ออกมาออกเก้าสาม
เออ นั่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเลขวันมันทั้งเบิดได้มา
อืม
ศูนย์กับแมนเลขเลขวันศุกร์มันสิมีศูนย์มีหกมีสามมีเก้าจำไว้เรื่องหันหวยออกวันศุกร์ตัวหนึ่งบ่มาตัวหนึ่งก็ต้องมาหาตัวมาใส่เลย
ค่ะ อืม อื
อืมมันจะเป็นเลขวัน
ม มักตัวใดก็ให้พิจารณาเนาะ
หันหวยออกวันอาทิตย์อาทิตย์ที่หนึ่งสองจันทร์หันหนึ่งบ่มาสองสิมาแทน
อืม อืม
หันสองบ่มาสี่ก็สิมาหาสี่บ่มาหาสิมาแทนวันที่วันที่หนึ่งเลยนี่หันวันอาทิตย์เลยนี่
อืมค่ะ
หันวันจันทร์ก็สี่เจ็ดแปดลังเทีย
ค่ะ
แสดงว่าพ่อแก้ว
สามหางนี้สิมาตัวหนึ่ง
พ่อแก้วนี่แสดงว่ามันอยู่ข้างบนมาเรียกชุดเนี่ยส่วนมาก
มันมันก็บ่แน่เป็นบางเที่ยเฮาว่าอยู่ข้างบนมันก็ออกข้างล่างก็มีมันสิเป็นสองตัวล่างก็มี
อ๋อครับ อืม ครับครับ
บางเที่ยก็จะเป็นสองตัวบนคือจังมันออกมาจังซี่แหมเฮาก็กาบ่ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เออเฮากาบ่ได้
แต่ว่างวดเมื่อกี้นั้นไปออกข้างบนเนาะครับเนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมาเก้าสาม
อืม
ครับอืมครับศูนย์กับเก้ากับสามเนาะครับเนาะ
อืม
แล้วก็ขึ้นบนแต่ว่างวดนี้ก็เน้นๆบนไว้บอพ่อแก้วหรือว่าเน้นล่างเก้าหกหกเก้าเนี่ย
มันแม่นมากก็สิได้อยู่หรอก
มัก
หันมันออก
มักบนข้างล่าง
ซื้อบนซื้อล่างล่ะซื้อหวย
ไปกลับแล้วเนาะ
อ๋อ ครับ
เออบ่บ่เคยบ่บ่บ่เคยซื้อแต่บน
ขึ้นเทิงขึ้น ขึ้นเทิงขึ้นละลงล่างโลดพี่น้อง
กลับพร้อม
ครับ
หันแม่นสมมติซื้อกลับนี่เป็นสี่หางนี่ก็คือออกบนก็ถือออกล่างก็ถือ
ครับ
ซื้อหวยโดยมากสิซื้อจังซั่นบ่พลาด
ต้องกันไว้เรียบร้อย
เออหันหันคือมันถือทั้งสองตัวล่างสองตัวบนสามตัวบนนั่นสิคือสิ
กันพลาด
อืม
ซื้อบนซื้อล่างไว้เบิด
ครับ
บ่เคยซื้อเลขบ่กลับซื้อเลขต้องกลับ
ค่ะ
เพราะว่าหันเฮาถือเฮาก็สิโอเคหันออกบนเฮาก็ถือออกล่างเฮาก็มีสิทธิ์ถือจังซี่
ค่ะ
เฮาจะไปหวังว่าซื้อแต่บนนี่ล่ะตรงๆหันดวงบ่ดีอีหลีบ่ถือเด้
<laughs> จะว่าเสียเที่ยวบ่ครับ
แม่นอยู่
อีหลีถือเลขอืม
บุญบ่มาวาสนาบ่มีดวงบ่ดีวาสนาบ่
พากันมาแต่ทางใดนี่
มาตะวันอาจารย์นะครับ
เดินขึ้น
มาแต่ว่าอาจารย์
ครับ
เขาเจ้าได้ดีบ่
เมื่อกี้ไปหาอันนั่นไปอันเอ็ดละครสั่นให้คุณแม่เพิ่น
เพิ่นให้มา ไปถ่ายละคร
อืม
คุณแม่เพิ่นอันพอดีเพิ่นแบบว่าเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมก็เลยมาเฮ็ด
อืมอืม
ละครพื้นบ้าน
อืม
ลงให้เพิ่นแหน่
อืม
ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแต่ว่าพูดถึงกับบางคนก็อาจจะคิดว่าเออเฮาเฮ็ดละครลงมาในช่องนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าก็ฝากพี่น้องเบิ่งแหน่เพิ่นก็เป็นศิลปินเนาะ
อืมอืม
ก็เลยเอาลงละครสั้นละครชีวิตเนี่ยแหมพ่อ
อืม
เพิ่นเป็นหมอลำตัว
เดี๋ยวสิไปเบิ่งปฏิทินมาใส่
จ้ะ
ครับ โค้งสุดท้ายผมตามเด้อพ่อแก้วเด้อ
เออมาใส่
โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวเบิ่งฝันกัน
ครับ
จังใดกะ
แต่ว่าว่าท่านละฝันเลย
จะได้ก็สิมาเอิ้นคือเก่าหั่นล่ะจังได้ยินบ่ได้ยิน
เออ เออ
เพื่อพ่อแก้ว
อย่ามาคำหลายหันมา
ครับ
โอ้เข้าใจแล้วเจ้า
คำ
อืม
อยากนอนเจ้านอนตะเวน
บ่แมนบ่นอนได้ตีสองจังนอน
เอาเฮ็ดจะได้อยู่
นั่งเขียนเพลงเขียนก่อนล่ำ
แน
ครับ
่มื้อนี้บ่ขอฟังบ่ได้บ่ดอก <laughs> มื้อนี้บ่มีลำให้ฟังบ่
ร้องไปแล้ว ตีสอง เขียนเขียนอยู่แต่ว่าทองท่านอะไร
บ่
ไอ้คำดีออกรายการ เอฟ ซี
บาย
ไอ้ไม่ใช่หมอดูไอ้ไม่ใช่หมอ
เอาเต็มเสียงแหน่เฮ้ย
เดา
กำลังม่วนก็เจ้าว่าเจ้าร้องม่วนน่ะ
เว้า เว้าสู่กันฟังตามที่ฝันเอาไว้มันมันมันก็สิมันหรอกล่ะ
ครับ
บ่อืม
เอาพิจารณาไว้เด้อครับเด้อ
เขาก็เขียนไปเว้าสู่กันฟังบ่ได้ตัวเว้าเว้าตามความหาฝันเฮา
ค่ะอืม
หาขีดบ่ได้ตัวบ่ได้ดอก
เว้าสู่ฟัง
ให้แนวเพลงเออ
ค่ะจะได้ขอบคุณพ่อแก้วหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางให้โชคให้หมานเทิงเอฟซีเทิงพ่อแก้วเนาะค่ะเนาะ
เออ อ้าวสวัสดีเอา โซโซ่มันมาทุกคนล่ะคือกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เออดีแล้วล่ะ มีผู้มาหาเออ
ค่ะ
<laughs>
คิดฮอดตัวเนาะจังมาหาเนาะ
จะได้ร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญเจร
คิรับ
ญ
สาธุค่ะ
ขอบคุณพ่อแก้ว
ครับขอบคุณ
พ่อแก้วพัก